สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านนะครับ มาต่ออินเทอร์เน็ตในคอมพิวเตอร์ PC นะครับ สำหรับที่ไม่มีสายแลนแล้วก็ Wi-Fi ไม่ดีนะครับ ในตรงนี้ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ จะเป็น Windows 8 นะครับ Connect Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ที่บ้านไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะไม่ support กันนะครับ อันนี้คือขึ้น Wi-Fi ของบ้านอื่นนะครับ ของบ้านตัวเองไม่ขึ้นนะครับ ในกรณีแบบนี้นะครับ หรือว่ากรณีที่เป็นคอม PC ตั้งโต๊ะนะครับ ที่ไม่มี การต่อสายแลนนะครับ การต่อสายแลนหรือว่าการต่อ อินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับ บางบ้านนะครับ อาจจะใช้ตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้ลองต่อละก็ไม่ได้นะครับ ก็มีวิธีนะครับง่ายๆนะครับ ก็คือมือถือนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ มือถือแล้วก็เพราะว่าสามารถรับ Wi-Fi ที่บ้านได้นะครับ แล้วก็ต่อ Connect เลยนะครับ ต่อแล้วเนาะก็กดอนุญาตนะครับ ต่อเข้าสายคอม USB ได้ให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ให้ไปที่เลื่อนเมาส์เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาแล้วก็ไปที่ ตัวฟันเฟืองนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับ ให้ไปการเชื่อมต่อ นะครับ การเชื่อมต่อนะครับ การเชื่อมต่อนะครับ จากนั้นนะครับให้ไปหาคำว่า Hotspot มือถือและการแชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ คลิกไปแล้วก็ให้ไปเปิดคำว่า เชื่อมโยงเครือข่าย โดย USB นะครับ กดเปิดนะครับ จากนั้นนะครับลองมาดู สักครู่นะครับ นะครับตอนนี้ก็สามารถ connect อินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ มันจะขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับ เหมือนกับเราต่อสายแลนไว้นะครับ ก็คือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต โดยใช้มือถือ เพราะว่าใช้มือถือรับ Wi-Fi นะครับ สามารถนำไปประยุกต์ใช้สำหรับ เครื่อง PC นะครับ คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะได้นะครับ ที่ไม่มีสายแลนแล้วก็ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ